เบิ่งบ่เทกันบ้างพี่น้อง เซาแล้ว ยอมแล้ว ยอมแล้ว เห็นบ่นี่ ถอยต่ำกันเด้อ ยอมเลย ยอมแล้วตินี่ ฮะ ยอมแล้วบ่ ยอมแล้วบ่ ยอมแล้วติ โอ้ย ยอมไวแท้ ไป ไป คันใดยังบ่ยอม เออ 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 กกไม้เด้อ โอ้ แรง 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 แรง
มันยังไปก่อน
ไป ยอมแพ้ไปแล้วสามคันแล้วเด้อ สามคัน สี่คันแล้วยอมแพ้
ไปก็ได้แค่ละหน่อย
เออ เออ ไป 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 เหลือจักคันบัดนี้ เข้าทางพุ้น ล่องไต่มันล่องเฮ็ดทางเขาบ่ว่าซั่นน่ะ เอาหยอดลง เอาหยอดลงรถหนึ่งก็ได้ซั่นตั๊ว
อันนี้ก็คือเดียวกัน
อันนี้คือถอนสมอแล้วตินี่ ยอมแล้วบ่ ยอมแล้วบ่ ยอมแล้ว ยอมแล้ววัน <laughs> ไป เหลือคันสุดท้าย ไปลูกพี่ เข้าไป ใครยังบ่ยอมก็เข้ามา เดี๋ยวขอเข้าทางในก่อน มาเลย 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 ใครยังไม่ยอมเรียงหน้าเข้ามา รถไถนี่ยังไม่ยอม รถไถนี่ บ่ยอมเด้พี่น้อง ดินมันหนืดกันแล้วเนาะ สวัสดีพี่น้อง สวัสดี ทักทายไปถึงชาวยูทูบ ไปแล้ว ถอนสมอไปหนึ่ง สอง สาม สี่กับแม็กทอด ห้ากับสอสยาม หกกับบักยาง เก้า เหลือเจ็ด เหลือแปด คันนี้ยังบ่ยอม คันนี้ก็สิบ่ยอมในเที่ยวสุดท้ายเลย สิว่าเบิ่งทรง เลยไปเลย เอายานรถซาเล้งมาเลย มาเลย เอา หนืดแต่ทางเขาพี่น้อง ดูเบิ่งแล้วพุ่น อัดมา ฮอดไสฮอดหั่น ไป พุ้นละ ยาวเลยลูกพี่ พอ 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 สุดยอดแล้ว โอ้ย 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 เข้ามาแล้ว ฮ้อง สนั่นหวั่นไหวแล้ว ช้างฮ้องแล้ว ขนาดช้างยังร้องนะพี่น้องเด้อ เดี๋ยวพรุ่งนี้ลุยกันต่อ เนี่ย เหลือประมาณ 40 กว่ารถ มื้อนี้ก็สิเลิกงานแล้ว มาเบิ่งงานรถไถกันต่อเฮาบัดนี้ รถหกล้อเซาแล้ว ยึดขุนดัน มาเบิ่งขุนดัน ปิดท้ายรายการกันบ้างเฮา ที่แน่นอนบ่คันนี้ มีในบ่อเหลือไผวะในบ่อนี่ เม่นว่าบอกลูกพี่แม่เม่น แม่เม่น บ่บอกลูกพี่แม่ บอกกันบ่ มีรถไฟบ่ทางใน รถไฟทางใน รถหกล้อมีอยู่บ่ บ่ฟุก เรียกคันเดียว ฟอฟุก ใจเอาไว้เลย ฟอฟุก รุ่นนี้มันต้อง M6000 เนาะ M7000 เนาะพี่น้องเนาะ ดินเดือดๆ แน่นี่ 5000 อยากอ่อนอยู่ ดินมันหนัก ดินมันเปียก มันต้องเจอบัก M9 M900 บ่ M9000 บ่ 9040 บ่ ซ้ำนี่ 2 บาทเท่านั้นแหละ อันนี้ก็ L5018 SP สู้ไป ดินมันหนืดพี่น้อง อัดมาบ่ได้ ที่จริงหน้าดินเท่านี้เพิ่นยกไปใส่มาพี้ บาดมันมาบ่ได้ก็ต้องเทแล้ว เท่านั้นเท่านั้น จำตีนแล้วผู้เหยียบกันรถไถก็ได้ หกล้อก็จำตีนคือกัน เกียร์ได้ลูกพี่ เพื่อ จัว อ่ะ คันสุดท้าย ตุบตุดตุบตุด หกล้อ หกล้อ เขาได้ปะ ไปออกมาบ่ได้ อ่ะ คันสุดท้าย คันนี้แรงอยู่เด้อคันนี้ 175 รถห้างเนาะ เอาด้วยฟอร์ฟุก อ่ะ นี่เด้อลูกพี่ ถอยต่ำกันเด้ เออ เบิดบ่ เหลือสองคันนี่ดอก เหลือปลานี่ ฟอร์ฟุก ไปรถปิกอัพ ไปรถปิกอัพ เรียนน้องเรียนมาเส้นนี้เตี้ย ว่าไปลูกพี่ จัดให้เราเต็มๆ ผู้เดียวเลยนี่ คลิปนี้ ขุนดัน ได้การอยู่ รถไถนี่พากบ่เป็นเลยพี่น้อง มีแต่เบิ่งดูเอาเลย ดูสเต็ปการเฮ็ดงานเลย เบิ่งเอาเลย เอ้ย จุดหมายพี่เด้ จุดหมาย มา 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 แต่งทางกันนะ มา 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 เดี๋ยวแต่งทางกันเลย มาเลย มาเลย แล้วแต่งให้รูปบักอย่างเหลี่ยมเลย ว่าบ่เกินนี้วะ จุดหมายนี่ นี่ประมาณนี้แหละ มา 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 ฮะ <laughs> มาเลย มาเลย นี่ฮอดนี่ดอกจุดหมายนี่ เลยไปเลย สิฮอดไส เหยียบอย่างเดียวเด้อ ห้ามถอดคันเร่ง ตรงมาเลย มาเลย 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 จวด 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 เออ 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 นี่ ฮอดหม่องขวายดี บ่เกินนี้ ยกลูกพี่ยก พอเครื่องหนึ่งซะก่อน ไปซ้ำนี่ละแล้วว่ะ เบิดแฮงแล้ว นี่มันเนืด อ๋อ ลง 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 สองกอง สองกอง กองเดียวคือสองกอง กองเดียวเลยแล้วว่ะ โอ้ ติดกระบะเพียบเด้อลูกพี่เด้อ ลงไปแล้ว ไปบัดนี้ นี่คันหนึ่งเด้อ ปลานี่ ไป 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 ฮอดบ่เกินนี้จุดหมาย พอดีมันเหนืด เฮ้ย แล้วว่ะ <laughs> แต่ซ้ำนี่ถือว่าสุดยอดแล้วนี่ ซ้ำนี่ก็ได้ เออ รถไถยังดันบ่ไปเลยเนี่ย หนืดซ้ำใด นะ ถ้าเบิ่งปลานี่เข้ามั่ง จงไว้ถ้าเบิ่งปลานี่นำแน่ ยังอีกคันหนึ่งพุ่น ยังอีกคันหนึ่งพุ่น มาแล้ว เอิ้นปลานี่เข้ามาแล้ว ปลานี่กำลังมา เออ มา คันนี้ก็แรงอยู่เด้อ คันนี้ 165 เด้อ นี่ว่าหัวการ์ตูนก็ได้ เร็วๆๆๆๆ เราพุ่งมาแล้ว เร็วๆ พี่ เร็วๆๆๆ มาเลย มาเลย พี่ มาพี่ พี่ เฮ้ย เห็นมือโบกวะ เห็นมือวะ พี่ พี่ พี่เด้อ มา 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 เอา คือจอดไว้แท้ ปลา มา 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 เออ จะฟ้าวจอด รถหนีเด้อ รถไถเอ้ย หนีเด้อ รถไถหนีเด้อ เออ มา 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 <laughs> เสียดฟ้า เสียดฟ้า ส่ำนี้ก็สุดยอดแล้ว เขาจะว่า แค่นี้ก็สุดยอดแล้ว แล้วดิน เบื้องดินแล้วรถมันหนืด ใส่เยอะด้วย ไป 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 เออ เดี๋ยว เอาละพี่น้อง คันสุดท้ายแล้ว จบเกม เกมโอเวอร์แล้ว เพราะว่า 5 โมงแล้ว สู้บ่ไหว รถหกล้อสู้บ่ไหว มันเปลืองน้ำมันนะ คลิปหน้าเจอกันใหม่เด้อ หรือพรุ่งนี้เจอกันใหม่ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ โอเวอร์เลยพุ่น คันแรงๆ คันล้อบักล้อใหญ่ไปก่อนหมู่เนาะ แม็กทอดก็ไปแล้ว เปลืองน้ำมันแฮงแล้วว่ะ